กราบนมัสการค่ะปู่
เอออันอาตมาอันอันยอดน้ำมนต์น่ะเด้อยศน้ำมนต์น่ะเด้อเบิ่งแรงอัน
โอ้ ว่างบ่พร้อมกันจักเที่ย
วันนี้วัน
เพิ่นท่าว่าซั่น
วันนี้มื้ออื่นมื้ออื่นเด้อจะส่งอันส่งไปเด้อสิไปร้านมือถือเด้อ
ส่งไลน์บ่
เออ
โอ้ยบอกมาโลดเถอะปู่มื้ออื่นบ่ว่างมื้ออื่นสิไปบุญอำเภอวานอนไปส่งเงิน
เอาส่งไลน์ไปมันสิบ่เข้าบ่มื้ออื่นตอนเช้าน่ะ
เข้า เข้าอยู่น่ะแต่ว่าบ่มีเวลาทำคลิปแหมปู่ปู่บอกตัวเลขมาโลดว่ามันมีตัวใด
โอ้ยมันได้สี่สี่ตัวเท่านั้นน่ะอยู่ในนั่นน่ะขันน้ำมนต์นั่นน่ะ
จ้าได้สี่ตัวกะ
เฮ็ดเฮ็ดมึงหันมึงหกโมงทุ่มหก
ปู่ปู่
หกโมงหั่นน่ะบ่บ่ทุ่ม
มื้ออื่นเจ๊แดงสิเดินทางไกลสิบ่ว่างเพราะว่าสิเดินทางเอา
เอาส่งปั๊บมันส่งปั๊บมันก็สิบ่ได้รับปุ๊บเลยบ่ส่งทางมือถือ
เอาได้รับ ได้รับปุ๊บเจ๊แดงว่ามีเวลาทำคลิปดิปู่ เวลาทำคลิปแล้วเวลาโหลดคลิปเวลาอัปโหลดลง เพื่อสิเฮ็ดแต่งแล้วนี่มันบ่ใช้เวลาหน่อยเด้ปู่บ่แม่นว่าสิได้ตัวเลขแล้วไปลงโลดดิมันต้องมีมาเว้าแล้วก็มาเว้าแล้วก็มาตัดมาต่อแล้วก็มีโหลดคลิป
บ่อยากให้เห็นขันน้ำมนต์นั่นนะบ่อยากบอกเป็นตัวนะ
เออ ขันน้ำมนต์อยู่แต่ว่าเจ๊แดง
ให้เห็นน้ำมนต์นั่นหยอดเทียนนั่นลงเงินขันน้ำมนต์นั่นนะบ่อยาก
จ้าเจ๊ก็บอกมาก่อนเจ๊แดงเสียลงที่หลังดอกค่ะเจ๊แดงก็สิได้ส่งในกลุ่มในไลน์ให้
บ่อยาก ส่ง มันเหลืออีกสองมือเท่านั้นได้มืออื่นก็สามสิบ
ค่ะ
สามสิบเอ็ดนั่นน่ะ
จ้าเจ๊แดงสิเดี๋ยวลงในกลุ่มให้หล่อนโพสต์ให้เข้าเจ้าเลย
เออก็สิว่า
บ่ต้องมาทำคลิป
ย่านเครียดให้นั่นนะโทรไปแล้วบ่รับโทรไปแล้วบ่รับหมายถึงว่าโอ้จ้แดงเครียดให้บ่ได้ส่งขันน้ำมนต์ไปให้
บ่ โอ้ย โอ้ยบ่ได้เครียดดอกปู่มันบ่ว่างบ่ตรงกันงานเจ๊แดงแฮ่งหลาย งานบ่แม่นน้อยๆ
หลายแล้ว ก็ไปหาตัวเลขมาให้ เอฟ ซี ทั้งหลายเลย
บ่แม่นแต่หาตัวเลขปู่รับโทรศัพท์อ่านไลน์ตอบคอมเมนต์อ่านส่งงานส่งของขายของกับปู่
เออนั่นน่ะ
ทำคลิปหลายคลิปหลายคน
มัน อืม
ค่ะมีผู้ทำบุญนำปู่มาอีกอยู่นี่
มัน นะ
ค่ะมีคนทำบุญนำปู่มาอีกอยู่ปู่
โอ้ย
ปู่ปู่สมเพียร
ส่งมาเรื่อยๆบ่เกินเขาคือสิโตนอาตมาเถอะ
ว้า เจ๊แดงอ่านออกคลิปกันปู่สมเพียรปู่สี่ศูนย์น่ะเพิ่นทำบุญนำพันหนึ่ง ปู่สี่ศูนย์น่ะฝากซองเพิ่นแตะโดนเพิ่นน่ะเพิ่งเอาให้
แน่ โอ้
แล้วก็คุณ
เพิ่นก็ได้ใส่ให้พันหนึ่งตัว
จ้าแล้วคุณทัศวรรณหนึ่งพันบาทคุณเพิ่มเกียรติเก้าสิบเก้าบาทคุณสดาภาสองร้อยบาทคุณสุรีรัตน์สองร้อยบาทคุณมนัสนันท์ห้าร้อยบาทคุณปิยนุชหนึ่งร้อยบาท คุณนายธนลักษณ์จิรนุวัฒน์ บอกพร้อมครอบครัวสองร้อยบาท ร่วมเป็นเงิน สองพัน สามพันกับของปู่อันสี่ศูนย์ออกมาสามพันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะปู่
โอ้ โอ้
สองพัน
เห็น เห็นพ่อเมือนก่อนเห็นพ่อเมือนกันยังส่งโอนเข้าบัญชีอาตมาก็ได้หรอก
เอ้ย มันบ่พอดอกสามพันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออ
ค่ะ
เห็นพ่อเมือนก่อนงวดนี่ละงวดสิมานี่ละ
อ๋อถามงวดสิมาถามพร้อมกันเนาะค่ะปู่
เออแต่จักเมือนก่อนยังส่งโอนเงินเข้ามาบัญชีอาตมาก็ได้หรอก
<laughs> ค่ะค่ะได้ค่ะ
มันหน่อยๆนึงมันนั่นบ่อยากไปเปิดเอามาเฮ็ดดอกเพราะว่าสร้างมันว่านั่นอีกสองเดือนอาจารย์ผมเฮ็ดบ้านนั่นนั่นอันอันนั้นเขาอยู่เพิ่นว่า
ค่ะค่ะ
อันคุณเออบัดนี้คุณนั่นคุณพิมพ์พรว่าเดี๋ยวสิติดต่อสร้างให้ดอกอยู่อำเภอสิรินธรช่องเมฆนะโอ้ยคือไกลแท้เนาะมันเนาะ
ไก่เทค่าแพงเด้เนาะ
เออ มันน่ะเอาแพงมันเอาเป็นหลังอะนะหลังละแสนสองแสนถึงนะโอ้ย
แพงนั่นแหล้วคันนั้นน่ะเนาะปู่เนาะ
อืมบ่เฮ็ดรายวันว่ารายวันมันบ่ได้หยังมันว่า
คันเดินทางไกล อ่า
มันบ่เฮ็ดเป็นรายวันในพวกสร้างหัวดีคือหยังเอาเป็นหลังไปโลดโอ้หาเงินให้มันเป็นสองแสนต้นนี้จังได๋
ค่ะ ตอนนี้คือบอกตัวเลขก่อนค่ะปู่เพราะว่าอั่น
เออนั่นน่ะ
ค่ะมื้อมื้ออื่นคันได้มาคันมีเวลาก็สิเอาลงคลิป
เดี๋ยวอาตมาสิไปโรงพยาบาลนี่มื้ออื่นไปตรวจตากับหมอก็นัดตรวจตาวันที่สามสิบมีนา
นั่นล่ะ แม่นเจ๊แดงก็บ่ว่างถึงโทรหาปู่เบิดมื้อมื้อนี้น่ะ
โอ้ยก็โทรอยู่น่ะโทรกลับไปกลับมาต่างคนต่างโทรหาอยู่
ไป เจ๊แดงโทรหาปู่ปู่บ่ว่างปู่โทรหาเจ๊แดงเจ๊แดงบ่ว่าง
มันบ่มีเสียงแหมโทรศัพท์จังได๋คือบ่มีเสียง
อ๋อปู่ก็เปิด
มันบ่ดังกิ้งกิ้งน่ะนะมันน่ะมีตีดี
ปู่ไปปิดเสียงไว้ไว้ให้เขาเจ้าอั่นเฮ็ดให้ก็ได้ดอกแค่เสียงมันซื่อๆค่ะเอาขันน้ำมนต์มีหยังปู่มีสี่ตนบ่
เอ้ยมันเกิดจังได๋จังวะ เอาอีก โอ้อยากให้เห็นนั่นขันน้ำมนต์จัดการน่ะนะ
จ้าสิเอามาลงในไลน์กลุ่มให้เพิ่น
เอ
คันได้ขันน้ำมนต์มานั่นน่ะ
อ อืม
แต่ว่าตอนนี้บอกซะก่อน
โอ้
บอกเป็นตัวมันก็สิเป็นหยังล่ะปู่
เออหกเก้าหกเก้า
มัน บ่แม่นมันมีตัวใดแน่เพิ่นสิไปจับใส่เอาดอก
เอา มันก็มี ทั้งทั้งหัวนั่นอยู่ทั้งหัวสำอางนั่น มันก็มีหก ก็มีเก้าก็มีแปดอย่างนี้อ่ะ
นี่ มีแปดอยู่ตรงใดค่ะปู่
แปดจะอยู่ท้ายอยู่หลังอันเก้าอันที่
อ๋อหกเก้าแปดเลยบ่ปู่
หก เก้าแปดห้านะเรียงไปนะ
เรียงกันทั้งสี่ตัวนั่นน่ะ
เออเท่านั้นแหละมีสี่ตัวมันบ่ได้พอหาตัวหรอก
บ่แม่นบ่เรียงกันลงมาทางใต้บ่
เออตัวหกนี่อยู่ตั้งหัวหมูอยู่ตั้งหัวเด็กเก้า
อ๋อ อ๋อ
เลขหกนี่อยู่ตั้งหัวเด็กเก้ามันนี่มันเด็กเก้าก็มาเด็กแปดเด็กแปดก็มาเด็กห้านะนะเป็นเด็ก
อ๋อ อ๋อค่ะ
มันง่องมันแง่งนี่แหละครับ จับจับเอาตามสายตาเขานี่ละ
อ๋อค่ะ ค่ะอ๋อ เอา
หกอยู่ตั้งหนึ่งหัวเด็กเก้าเด็กเก้าก็มาอยู่ท้ายหลังอันเด็ก
ค่ะ
หกนี่แหละก็มาเป็นแปดแปดแล้วก็เป็นห้าต่อกันมานะ
อ๋อ อ๋อ
หกเก้าแปดห้าไปเลยเนาะอยู่ในหันน่ะ
แต่เขาเจ้าจับใส่เอาดอก
เออจับเอาโหลดเนาะ
เนาะเขาเจ้าจับใส่เอาดอก
มันงองมันแง่งแหละ
ค่ะ
แต่ว่าขั้นเป็นไทยกล้องไปมืออื่นนี่มือใน อันนั้นเนี่ยก็ร้านมือถือก็ส่งให้เจ๊แดงน่ะนะ
แมนแมน
คือเก่าน่ะ
อ๋อ
อาตมากดบ่เป็นเลยโอ้ยกดจังไดก็บ่เป็นไปให้เขาหัดให้ก็นั่งเฮ็ดบ่เป็น
เอาปู่คือเคยส่งรูปอันอันอันศาลามาให้อยู่
เวลาอาตมาอาตมาเอาไปให้ร้านมือถือตัวส่งให้ถ่าย
อ๋อค่ะ
ถ่ายกล้องแล้วก็เอาไปให้ร้านมือถือคนส่งให้นะ
โอ้ ปู่ ปู่ก็เรียนในแหมนะ
โอ้ยคนบ่เก่งในด้านนี้เนาะ
อืม
มัน เอาเอาเปลี่ยนชื่อใหม่ได้บ่
เปลี่ยนชื่อได้ล่ะปู่
เพราะว่าจะพวกจังหวัดเขามาเตือนอาตมาพวกสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัด
เอาเอาเอา เอาเอาปู่บ่แม่นเนาะ
โอ้ยอาจารย์น่ะชื่อปู่โคตรแม่นบ่ว่าซั่นโอ้ยบ่แม่นนะว่าซั่นเอ้าหน้าตาคล้ายๆอาจารย์นี่เขาถ่ายรูปมางาน
เอาปู่ไม่เอาปู่ไม่แม่นเนาะ
ผ้าป่าอยู่นะ ก็ถ่ายคักถ่ายแน่พะโล้เว้ยอยู่ในศาลาหั่นแหม
<laughs> เจ๊แดงบ่ได้ทายเด้อสิบอกให้
เออเจ๊เจ๊เดือนนั่นน่ะเป็นผู้ถ่ายกล้องเพิ่นนั่นเด้งมาใส่อาตมาอยู่หั่น
เจ๊แดงรู้จักความอยู่ บ่ได้ทายเด้
เจ๊แดงโอ้เจ๊เดือนนั่นน่ะ
<laughs>
อาตมาก็คุยว่าว่าอยู่กัน
เออ เขาเจ้าจำเสียงปู่ได้ของบ่แม่นหยังดอก
เออจำปูนะเสียงอยู่เนาะแม่นปูอยู่บ่ครับนี่ปูคนแม่นอยู่บ่โอ้ยบ่แม่นนะ
จำเสียงปู่ได้ค่ะ อืม
โยมไปเอามาใส่นี่งานประปานี่ว่าซั่น
อืม
โอ้ยบ่แม่นดอกจำผิดนะมั้ง เอาแค่นี้เนาะ
ค่ะ ค่ะกราบสาธุค่ะปู่
เออแค่นี้เอา
กราบนมัสการค่ะค่ะค่ะ
บอกเขาเจ้าไปมือ
เอาท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยเปลี่ยนเป็นปูไม่แม่นอยู่บ่ เออปูโคตรแม่น ขันน้ำมนต์ ค่ะเจ๊แดงก็เขียนไว้หลายๆหม่องเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมบัดนี้สิเป็นตัวใดเนาะฝากไว้พิจารณาบ่เบิ่งก็จำได้อยู่มั้งหกเก้าแปดห้าเนาะค่ะของปูโคตรแม่นเนาะหกเก้าแปดห้ามาเบิ่งเอาเบิ่งจักหน่อยอันงวดก่อนเนาะค่ะเนาะ อ่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมก่อนสิเบิ่งขันน้ำมนต์มื้อหน้าเนาะเดี๋ยวเจ๊แดงขึ้นภาพนิ่งให้ ทาง YouTube ทาง ทางเพจแล้วก็ทาง ทางกลุ่มเนาะค่ะเนาะ ปูโคตรแม่น งวดนั่นเพิ่นก็ให้ งวดแรกคลิปแรกเพิ่นก็ให้เพิ่นฝันเนาะ ได้เก้าแปดหกกับแปดหกแปดเก้าหกเก้า บัดขันน้ำมนต์เพิ่นก็มาเห็นหกเห็นเก้าเห็นแปดเห็นห้าเอา หกอยู่เทิงเทิงเพิ่นว่าเก้าอยู่ข้างใต้เรียกหกเพิ่นว่า มันนี่ก็มีแปดมีห้ามาง่องมาแย่งมาล่ะเพิ่นว่าน่ะเนาะ เอาพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะอาจสิมีโชคมีลาภกับเพิ่นก็ว่าบ่ได้เด้ค่ะเนาะ เอา ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊แดงเด้อค่ะเด้อฝากติดตามด้วยสั่งซื้อครีมก็ทักมาเนาะค่ะเนาะ ซื้อครีมก็ทักมานะ ครีม สบู่เจ๊แดงก็อยู่นำนี่ล่ะ เอาไว้ถ้าโฆษณา มีทั้งกาแฟค่ะ มีทั้งกาแฟ มีทั้งกาแฟ มีทั้งสบู่ มีทั้งไนท์ครีม เดย์ครีม ไนท์ครีมเจ๊แดงเอามาไว้ในห้อง ไนท์ครีมคอลลาเจนทองคำค่ะท่านผู้ชม ปรับสภาพหน้าให้รอยตีนกาของท่านไม่มีเนาะ เนื้อทองคำเลยค่ะ ผสมทองคำคอลลาเจนผสมทองคำเนาะค่ะเนาะ ถ้ากระปุกเดียวกระปุกละหกร้อยบาทนะคะ สองกระปุกก็พันสองพร้อมสบู่ สบู่นี้ ร้อยห้าสิบค่ะ ลดบ่ได้เพราะว่าเป็นของเพิ่น น้ำนมข้าวกูต้าไทโอนเอ้ย สบู่น้ำนมข้าวกูต้าไข่มุก โอ้ยกูต้าไทโอนนะคะ กูต้าไข่มุก ผสมวิตามินอีวิตามินซีเนาะ ผสมส่วนผสมมีคอลลาเจน เออ ผสมคอลลาเจน นะ น้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวแบบนั้นแหละคอลลาเจนเนี่ยเนาะ ผสมคอลลาเจนค่ะท่านผู้ชมไอ้มอยเจอร์ไรเซอร์ผสมมอยเจอร์ไรเซอร์ด้วยเนาะ สุดทุกอย่างนะคะเอาของปู่โคตรแม่น กันซื้อสร้างซื้อ ก็ เบอร์ไลน์ขึ้นให้หน้าจอทักจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มาเลยค่ะ บันทึกเบอร์ลงเครื่องแล้วทักไลน์มาเลยศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปด ศูนย์เก้าสามเก้าสองเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเนาะค่ะเนาะสำหรับเบอร์ไลน์เนาะค่ะเนาะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามเจ๊แดง ขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ